ไป เอา มาเม็บมาเม็บเว้ยเว้ย
ดีใจไอ้นาดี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  จีน่า เขา
ขวาเอมอนก็ขวา ขวา ขวา
เอาแล้ววะ บานสี่กับยะพอ สามยกนะห้ามใช้หัว โถโถโถ ไอ้ละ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 ฝ่ายน้ำเงิน เมืองฟ้าภาษาขวาเฮ้ยไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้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 จับ ไอ้ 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 ลงไปซ้ำลงไปซ้ำเฮ้ยห้ามสามเว้ยห้ามสามเว้ยจะจริงจัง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 เฮ้ยจับเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มาจางมันจะจริงจังมันจะจริงจังมันจะจริงจังอ้าวจางมันจะจริงจังมันจะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโดนแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่โดนเฮ้ย โดนแล้วโดนแล้วเอาโดนลุกลุกบนลุกเอาแล้ว ลุกบนลุกไอ้ยะไร ไอ้ไรเอาว่าเอาเอาเอากันเอาโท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 เออเฮ้ยมันหายใจสักคำหนึ่งเออ เดี๋ยวมันจับขางเออขางหายังดีอยู่อ่ามา ขิงปิดหน้าไว้กันปิดหน้าไว้ปิดหน้าไว้ไอ้ยาลายาลาขิงปิดป๊าบโดนแล้วว้ายว้ายว้ายป๊าบ เอ้ยหยุดแป๊บ เออ ไอ้ยาลาเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เออมันบอกว่า อ่านี่บอกเฮ้ย ไอ้ละเออ อ่าไม่เป็นไรเพื่อนเออ เอานวมก็จับกางเกงเมื่อคืนอ่ะถ่าย